ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจแมวเหมียวลองแปลค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนั้น จะนำมาซึ่งลางร้าย พวกเราจะต้องนำนางไปฝัง ถูกต้อง ท่านอ๋อง ลังเล ไม่รู้ว่าชาวบ้านได้ยินมาจากไหน ว่าคุณหนูใกล้จะไม่ไหวแล้ว เห็นคนพวกนั้น บอกว่าหากปล่อยทิ้งเอาไว้ จะทำให้เกิดโรคระบาดนะพะยะค่ะ ข้าจะไปพูดกับพวกเขา ปึก ส่งผู้หญิงคนนั้นมาเดี๋ยวนี้นะ โมโห นายท่าน สามีของท่านเป็นถึงท่านอ๋อง ซึ่งตอนนี้กำลังถูกชาวบ้านพากันดูหมิ่นกันอยู่ ท่านทนไหวหรือ
หากเจ้ามีความสามารถสักหน่อย ข้าก็คงจะไม่ถูกขังอยู่ที่นี่ และมองดูคนของข้าถูกรังแกหรอกนะ
บังอาจ พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาคือใคร ช่างเถอะ พวกเขาล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ที่พวกเขาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ก็เพราะหวาดกลัวต่อภัยพิบัติ ขวาง
ซีหวยเป่ย คนโง่ ท่านจะพูดด้วยเหตุผลกับชาวบ้านที่ดื้อรั้นทำไมกัน น่าโมโหชะมัด
ปึก เออ เลือดไหล ทุกคน ข้าไม่สามารถมอบนางให้ได้ หากจะฆ่าจะแกล้งข้า ก็แล้วแต่เลยนะ
ลูกบอลขาว อีกนานแค่ไหนกัน ข้าถึงจะฟื้นขึ้นมา
คาดว่าจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปลุกพลังทั้งหมดให้ข้ารีบฟื้นเดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าด้วยวิธีนี้อายุขัยของท่านจะสั้นลงอย่างมาก และระบบจะเข้าสู่โหมดนอนหลับ ท่านจะ
สามีของข้ากำลังปกป้องข้าอยู่ ข้าจะไม่แยแสเลยได้อย่างไร เร็วๆเข้าสิ ยี่สิบสี่ชั่วโมง นานเกินไปแล้ว ซีหวยเป่ย ต้านทานไม่ไหวแน่
ไม่ได้ ข้าไม่อนุญาตให้ท่านทำเช่นนี้ ไม่ง่ายเลยที่จะทะลุมิติไปยัง ห้าพัน โลก แต่ตอนนี้ท่านกลับต้องการทำร้ายตัวเองเพื่อเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าท่านลืมเป้าหมายของตัวเองไปแล้ว
ลังเล เออ ข้า
นางยังไม่ตายนี่นะ เมื่อคืนข้าเห็นนางขยับ นางยังไม่ตายซะหน่อย เจ้าพูดจริงอย่างนั้นเหรอ ร้อนใจ หรือว่าพวกท่านต้องการที่จะฝังคนทั้งเป็นด้วยเหมือนกัน ตะโกน เออ แลกเปลี่ยนสายตา เอาละ เห็นแก่หน้าของเสี่ยวหู ข้าจะให้เวลาท่านอีกหนึ่งวัน หากพรุ่งนี้นางยังไม่ฟื้นขึ้นมา ก็อย่ามาโทษพวกข้าแล้วกันนะ พวกเราไปกันเถอะ กังวล ท่านอ๋อง รีบทำแผลก่อนเถอะพะยะค่ะ เสี่ยวหู เจ้าเห็นนางขยับจริงหรือไม่ คุกเข่า ไม่ ข้าก็แค่คิดว่านางยังไม่ตายเท่านั้น เบือนหน้า ข้าไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาทำเช่นนั้นได้ หดหู่ ขอบใจนะ
ปวดใจ สีหวยไป